มิซุฮาระ จิซึรุจัง สาวสวยสุดน่ารักจากเรื่อง Kanojo Okarishimasu หรือสะดุดรักยัยแฟนเช่า นางเอกของเรื่องหรือเปล่านะ ชื่อมิซุฮาระ จิซึรุ เป็นเพียงแค่ชื่อที่ใช้ในแอปพลิเคชันแฟนเช่าเท่านั้น แต่ตัวจริงของเธอคือสาวมหาลัยผู้มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักแสดง นามว่า Ichinose Chizuru แต่ก็ตกกระไดพลอยโจรต้องไปติดพันกับไอ้หนุ่มมหาลัยไม่เอาไหนอย่าง Kinoshita Kazuya จนเกิดเป็นเรื่องราววุ่นวายลากยาวจนได้ฉายาว่าเป็นเรื่องแฟนยืดไปแล้วในปัจจุบัน จนแฟนคลับหลายๆคนสงสารนางเอกอย่างจิซึรุจังของเราอย่างมากมายเลยทีเดียว คลิปนี้เราเลยอยากพาทุกคนหลุดพ้นจากพรี่คาซึยะ และไปทำความรู้จักกับจิซึรุจังในจักรวาลอื่นๆในโลกอนิเมะกันดีกว่า มิซุฮาระ จิซึรุ ให้เสียงพากย์โดยคุณอามามิยะโซระ นักพากย์สาวเสียงดีจากโตเกียว ที่ผ่านการพากย์เสียงตัวละครสาวสวยมามากมาย รวมถึงตัวของจิซึรุจังเองด้วย ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าคุณโซระหรือเสียงของจิซึรุจังไปปรากฏที่ตัวละครที่น่าจดจำตัวไหนบ้าง
何か作ってあげる。食べれるもの。感想くらい聞かせてよ。帰るから。ねえ、もう一軒寄りたいところがある。おばあちゃんがあなたに会わせろって聞かなくて。
คนแรกๆที่น่าจดจำเห็นจะเป็นมิตสึอิโฮโนกะ สาวทรงโตกลุ่มเพื่อนตัวเอกจากเรื่องพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวท และเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความรู้สึกที่ดีต่อตัวเอกอย่างชิบะทัตสึยะอีกด้วย
みゆきの総合力は圧倒的だし、雫も力押しでなんとかできる魔法力がある。が、ちか。ど、ど、どうしよう。えー、ちゅうか、私、そんなことしてません。
คนต่อมาแปลงร่างไปเป็นสาวน้อยนักฆ่าอย่างอากาเมะ สาวตัวเอกผมดำสุดโหดและน่ารัก สมาชิกกลุ่มลอบสังหารอย่างไนท์เรดจากเรื่องอากาเมะกะคิว
あ、川底に潜り気配を断ちし、獲物が通りかかった瞬間に襲う。
大切な仲間がいなくなった。こんな苦しみ慣れるわけないだろうが。
何度だって助けるさ。仲間だからな。
ในเรื่องนานะสึโนะไทไซ หรือศึกตำนานเจ็ดอัศวิน ก็ไปปรากฏตัวเป็นอลิซาเบธ ลีโอเนส สาวผมเงินและเป็นเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรลีโอเนสอีกด้วย
大切なものじゃないんですか？いいんですか？聖騎士の横暴に苦しめられている人たちがまだたくさんいるのに、私も王国と人々を守るために戦い続けます。たとえメリオダス様が今死んでしま
ในอนิเมะบริหารตับอย่าง Plastic Memory เธอเองก็แปลงร่างไปเป็นไอซ์ล่า หุ่นแอนดรอยด์สาวตัวเอกของเรื่อง
ど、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 どうしよう。私、う、う、さに、大事なお話があるので。悲しい。そんな私だけ。
สาวๆน่ารักไปหลายคนแล้ว มาดูแบบหลุดๆรั่วๆกันบ้างดีกว่า สำหรับเจ้าอควา เทพธิดาสุดรั่ว จากโคโนสบะ ขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซี ที่บอกเลยว่าหลุด character สุดๆ จากสาวๆคนก่อนๆที่ผ่านมาเลย
何よいきなり。私だって役に立とうとしてやってることなんだから怒んないでよ。ペリフィケーション、ペリフィケーション、ペリフィケーション、ペリフィケーション。
それ、私がベッドの下に隠していた高級少女に見えるんだけど。
นอกจากคนแล้ว ครึ่งคนก็เป็นมาแล้วค่ะ สำหรับมียา ครึ่งคนครึ่งงู จากเรื่อง Monster Musume no Iru Nichijou หรือชีวิตป่วนรักของสาวมอนสเตอร์
禁則事項なんて関係ないよ。だってダーリンになら何されてもいいもん。だって寒くて体温上がらないから、ダーリンに温めてもらおうと思って。ごめんね、ダーリンごめんね。
大丈夫。
กลับมาเป็นคนกันบ้าง จากเรื่องอานินิสเครุคุซึริวะไน หรือเสกให้หายพี่ชายจอมกวน กับบทน้องสาวอย่างชีเมา ที่รำคาญความป่วนของพี่ชายตัวเองจนต้องใช้ความรุนแรงบ่อยๆ เกิดเป็นโมเมนต์ฮาๆเป็นประจำ
おいこらちょっと。
うん、ミオミオの分のチケットもあるのかな。ねえシーファンと花火、何着よう何着よう。ん？あ、カイジンさん。
น้องสาวบ้าพลังไปแล้ว ก็บ้าพลังให้สุดไปเลย กับโซเรียวอิน อาเคมิ สาวสวยทรงผมฮิเมะคัทสุด perfect แถมยังเป็นประธานนักเรียนอีกด้วย แต่ใครจะรู้เล่าว่าเธอเป็นพวกบ้ากล้ามแบบสุดๆ แถมเข้าฟิตเนสที่มีแต่มนุษย์กล้ามอยู่เป็นประจำ ในเรื่องดัมเบลนันกิโรโมเตรุ หรือแก๊งสาวป่วนก๊วนฟิตเนส
あら、あなたは ビー 組のさくらさん。
健康を維持していくためには運動が不可欠だと私は思うの。
感服すぎて言っちゃいそう。そういえば気になってたんだけど、あなた一日に何回食事をしてるの？え？
มีทั้งสายพลัง สายต่อสู้ไปแล้ว มาดูสายความรู้กันบ้าง กับนักวิทยาศาสตร์ที่ผมหางม้ากระดกได้ไงไม่รู้ กับฮิมุโระอายาเมะจัง จากเรื่องริเคกะโกอินิโอจิตาโนเดโจเมชิเตมิตะ พิสูจน์นิยามความรักด้วยหลักวิชาสายวิทย์
そうね。確たる証拠もなく判定するのは理工学専攻失格ね。
待って、あとじゅっぷん計測しましょう。何言ってるの、すでに確定しているわ。
เจ้าหญิงอลิสลีเซ เจ้าหญิงแม่มดน้ำแข็ง จากเรื่อง คิมิโตะโบกุโนะไซโกโนะเซนโจ ศึกสุดท้ายของเธอกับผมคือจุดเริ่มต้นของโลกใบใหม่ ที่พบกับหนุ่มนักดาบฝั่งศัตรูในฐานะคู่ปรับ แต่ก็สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อพบเจอกันบ่อยๆ
こっちのセリフよ。
咲き誇れ。
な、何を言ってるの、シズベル。なんでかしら。君と出会うのはこんな場所ばっかり。
ในเรื่องดันเจี้ยนที่มีแต่ข้าเท่านั้นที่เข้าได้ หรือโอเรดาเกะไฮเรรุคาคุชิดันเจียน ก็ไปปรากฏเป็นอาจารย์สอนการต่อสู้ อย่างเอลินาสตอง สุดยั่วยวนชวนใจของนักเรียนชายทั้งโรงเรียนฮีโร่อะคาเดมี่
エルナ・ストーングスだ。私にしごかれたい勤勉な生徒は言ってくれ。私の攻撃を一度でも避けたら、先生がいいことして。あらあら、どうだ？傭兵時代にも褒められた私の尻だぞ。
หลายๆคนก็มีพลังวิเศษหลากหลายที่สามารถนำไปช่วยเหลือคนหรือทำตามเป้าหมายได้ แต่ยศยะมิโกะสาวเมาไปที่มีพลังในการเห็นผี และต้องพยายามทำตัวตีเนียนไม่ให้พวกผีรู้เรื่อง จากเรื่องมิเอรุโกะจัง อนิเมะภาพสยองแต่ service กระจาย
お母さんこれ似合うかな？京介どう思う？このまま着てくんでお会計お願いします。プレゼントもなんとか買えたし、よかった。お母さんに連絡しなきゃ。
เปลี่ยนเผ่าพันธุ์กลายเป็นแวมไพร์กันบ้างกับนานาคุสะ นาซึนะ จากเรื่องโยฟุคาชิโนะอุตะ เพลงรักมนุษย์ค้างคาว
なんか最近帰るの早くね？こうくんよ。夜はこれからだっつの。今日うち親いないんだ。じゃあ私は一旦帰るよ。何？チューされると思った。
สาวบ้องแต่ดันเป็น spy อย่างลิลลี่ จากเรื่อง Spy Classroom ผู้ใช้พิษเป็นอาวุธแถมเป็นหัวหน้าทีมอีกด้วย ที่สำคัญเธอโดนแกล้งบ่อยมากๆเลยทีเดียวจากลูกทีม
あいあいさ、嫌がらせならお任せを。へえ先生、ところで友達います？いませんよね。私が遊んであげましょうか。助けてください、お兄ちゃん。そして昔の私はお兄ちゃんにお仕えするのが大好きな。
ดูแต่ละคนเป็นตัวละครใสๆทั้งนั้นเลย มาดูแบบ dark ๆกันบ้าง กับเรื่อง Zom หนึ่งร้อย กับบทโอโอโตริ ซาโอริ สาวสวยทรงโตในบริษัทที่ดูเผินๆก็เหมือนไม่มีอะไรเลย แต่เบื้องหลังเธอแอบมี something กับหัวหน้าของตัวเองแบบไม่สนใจอะไรเลยทีเดียว
はじめまして、経理の大鳥沙織です。よろしくね、天童くん。
นอกจากในจักรวาลของอนิเมะแล้ว ในวิดีโอเกมก็มีเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่โยชิซาวะคาซึมิจากเกม Persona ไฟว์ เกมมือถือรูดยิงอย่างนิเกะก็ไปโผล่ถึงสองตัวละครเลย ได้แก่ แม็กซ์เวลล์และโคร หรือจะเป็นบทอลิสจาก Rune Factory ไฟว์ ที่จริงคุณโซระก็พากย์ทั้งอนิเมะและเกมไว้อีกมากมายเลย ในคลิปนี้เรายกมาแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้น เผื่อไว้เป็นไกด์ว่าใครชอบเสียงหรือบทบาทจากคุณโซระในบทจิซึรุจัง อยากจะไปติดตามในเรื่องอื่นๆกันค่ะ สุดท้ายหากชอบคอนเทนต์ของช่องอนิเมะไทย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ